วันที่ 20 มกราคม 2567 สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาอัปเดตสถานะภัยพิบัติโลก ประจำวันที่ 20 มกราคม 2567 เพราะว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องสถานะภัยพิบัติโลกมานานพอสมควรแล้วนะครับ หัวข้อเรื่องที่จะทำการอัปเดตในวันนี้ก็คือเรื่องภัยธรรมชาติโดยทั่วไปนะครับกับเรื่องภัยสงครามโลกทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศนะครับ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องภัยธรรมชาติก่อนนะครับ เท่าที่ลุงติดตามดูในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ช่องกวนโลกแตกสากลต่างๆกันนั้น ก็พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับไปในทางลบ ของธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟนะครับน้ำก็คือพวก น้ำท่วมอย่างทำนองนี้นะครับแล้วก็น้ำหลาก นะครับพวกฝนนะที่มีมากกว่าปกติตกที่น้ำท่วมเลยทำนองนี้เป็นต้นลมก็ลมพายุ ส่วนไฟก็คือไฟป่าเนื่องจากความแล้งนะครับความแห้งแล้งของพื้นที่นะครับ แล้วก็ดินก็คือแผ่นดินไหวซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ก็เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเกิดแผ่นดินไหวนะครับสร้างความเสียหายให้แก่ประชาชนเป็นจำนวนมากแล้วก็เกิดขึ้นในที่ต่างๆกันด้วยนะครับถ้าหากท่านใดเป็นสมาชิกกวนโลกแตกลองติดตามดูนะครับข่าวสารใน YouTube นะครับ พิมพ์เข้าไปในเรื่องของ Natural Disaster นะครับ Disaster นะก็จะพบมา รายละเอียดต่างๆมากมายจากสำนักข่าวต่างๆที่ เป็นภาษาอังกฤษนะครับเอามาอัปโหลดใน YouTube ก็ภาษาไทยก็มีนะครับในช่องของ ยูทูบเบอร์ ที่เป็นคนไทยก็ได้ทำการอัปเดตแล้วก็พวกหมอดูก็พยากรณ์ไว้ต่างๆมากมายซึ่งลุงก็ไม่นำมาเสนอซ้ำอีกนะครับเพราะท่านจะหาอ่านได้ใน YouTube และ Google โดยทั่วๆไปนะครับแต่เอาเป็นว่าภัยธรรมชาตินับวันที่จะมีถี่ขึ้น รุนแรงขึ้นสำหรับบ้านเรานั้นภัยธรรมชาติมันมาแบบเงียบๆนะครับ เร็วๆนี้ก็มีที่ภาคใต้ใช่ไหมครับที่ว่าฝนตกหนักน้ำท่วม ต่างๆทำนองนี้แผ่นดินไหวที่ จังหวัดที่ภาคเหนือนะครับที่อำเภอเชียงใหม่ก็มีนะครับทำนองนี้เป็นต้นนะก็นั่นแหละครับสะเทือนเรือนลั่นกันไปหมดในพม่าก็มีนะครับ ก็จะมีมากเรื่อยๆอย่างนี้แหละเพราะว่าตามหลักนิยมของขั้วโลกแตกก็คือว่า แผ่นเปลือกโลกซึ่งมีหลายๆแผ่นประมาณ7แผ่นถ้าลุงจำไม่ผิดนะมันขยับเขยื้อน <laughs> เนื่องจากอิทธิพลของดวงดาวซึ่งไม่ใช่ดวงอาทิตย์แต่ว่าพอๆกับดวงอาทิตย์ นะครับ มันสร้าง แรงโน้มถ่วงลักษณะแม่เหล็กโลกที่แปรปรวน กระทำกับโลกนะครับ ในตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยสนามแม่เหล็กของดาวฤกษ์นะดวงอาทิตย์ก็ดีหรือดาวอะไรที่มีอิทธิพลพอๆกับดวงอาทิตย์ก็ดี มันจะ สร้างนะครับอิทธิพลกับ การเคลื่อนตัวของเปลือกโลกของดาวบริวารได้เช่นตั้งแต่ดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารและโลกไปถึงดาวพฤหัสต่างๆทำนองนี้ได้นะครับ ก็มีหลักฐานทางที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า ดาวศุกร์เนี่ยแต่ก่อนเคยมีสิ่งมีชีวิต แล้วดาวอังคารก็แต่ก่อนก็เคยมีสิ่งมีชีวิตแต่ปัจจุบันมันไม่มีเพราะว่าชั้นบรรยากาศสูญหายไปหมดแล้วนะครับ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กของดวงดาวนั้นๆ นะครับมันหายไปหรือมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรุนแรงทำให้ไม่สามารถรักษาชั้นบรรยากาศได้ นะครับก็กลายเป็นดาวที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ทำนองนี้เป็นต้นนะ ทีนี้ สำหรับดวงจันทร์นั้นนะเป็นกรณีพิเศษดวงจันทร์ก็จะมีเอเลี่ยนอยู่อันนี้ลุงทราบมานานแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ รู้ได้เฉพาะคนบางคนเท่านั้นเรื่อง เอเลี่ยนต่างๆนะรู้แล้วก็ไปบอกใครไม่ได้นะก็รู้ไว้เฉพาะตนนะบอกได้ก็เป็นเรื่องอย่างที่ลุงบอกได้เพียงผิวเผิน ว่ามันมีจริงนะแต่ว่าเชื่อไม่เชื่อหัวเราะหรือตลกหรือขำก็แล้วแต่ท่านแล้วกันนะครับ ทีนี้ พูดถึงภัยธรรมชาติภายในประเทศนะนอกจากว่าแผ่นดินไหวแล้วก็น้ำท่วมในบางบริเวณแล้วเนี่ย โดยทั่วๆไปแล้วก็จะแล้งจัด คือปริมาณชั้นน้ำใต้ดินตามความรู้สึกของลุงเนี่ย มันน้อยลงทุกทีด้วยปัจจัย2ประการอันแรกก็คือการมีการเร่งการผลิตจากการเพาะปลูกเกษตรกรรมแล้วก็มีการใช้น้ำ อย่างไม่บรรยะบรรยัง ไม่มีการจัดสรรปันส่วนนะครับมือยาวเสาได้เสาเอาก็คือว่า สมมุติว่านะครับในพื้นที่หนึ่งเนี่ยเกษตรกร เดิมทีทำการเพาะปลูกปีละครั้งก็อยากจะทำปีละ3ครั้งทำนองนี้เป็นต้นนะ ในวงรอบครั้งละ4เดือนโดยไม่หยุดเลยนะครับ ก็ทำให้ปริมาณชั้นน้ำใต้ดินเนี่ย มันแห้ง นะครับมันแห้ง เกษตรกรรายใดที่ ใช้ชั้นน้ำใต้ดินที่สูงกว่าก็จะได้รับผลกระทบ ทำนองนี้เป็นต้นนะ แล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบไปพร้อมเพรียงกันไม่ว่าจะใช้ชั้นน้ำใต้ดินสูงหรือต่ำเพราะมันจะแห้งจริงๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจมากในอนาคตซึ่งลุงก็คิดว่า ไม่น่าจะเกิน2หรือ3ปีเนี่ยก็จะรู้ผล ในด้านนี้ชัดเจนขึ้นนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็คือว่าวิธีการแก้ไขคือการบริหารจัดการด้วยการปลูกพืชที่ทนแล้งนะครับและการชลประทานใช้น้ำอย่างประหยัดที่สุดและมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลมากที่สุดเนี่ยเป็นทางรอดทางเดียวของเกษตรกรในอนาคตนะครับ แต่ การนั้นก็ดีก็ไม่มีอะไรที่รับประกันได้ว่ามันจะอยู่ได้นะถ้ามันแล้งจริงๆหาน้ำไม่ได้จริงๆเนี่ยนะครับก็ต้องอพยพเคลื่อนย้ายไปหาแหล่งทำกินใหม่ซึ่งมีแหล่งน้ำธรรมชาติที่พอจะอาศัยและอยู่รอดได้หรืออีกทีหนึ่งก็คือว่าไปอยู่ในพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำธรรมชาติแต่ว่าเกษตรกรโดยทั่วไปเนี่ยเขาใช้ประโยชน์ไม่ได้เช่นน้ำกร่อย นะครับน้ำที่มีความกระด้างสูงมากๆเนี่ยนะครับ เกษตรกรไม่สามารถจะใช้น้ำเหล่านี้มาใช้เพื่อการเกษตรกรรมได้เขาก็จะไม่ขุดไม่ดูดกันเขาก็จะหนีกัน พวกเราชาวก๊วนโลกแตกก็จะไปอยู่แทนที่นะและเราก็จะใช้เทคโนโลยีต่างดาว <laughs> ไม่ใช่ขออภัยพูดเล่นเราจะใช้เทคโนโลยีที่เราสะสมมาเนี่ยนะครับพัฒนาน้ำที่ใช้ไม่ได้ในทางเกษตรกรรมเนี่ยให้เป็นน้ำดีแล้วก็สามารถใช้งานได้โดยการใช้พลังงานแสงอาทิตย์และก็พลังงานทางเลือกเพราะต่อไปเนี่ยพลังงาน จากการไฟฟ้าเนี่ยก็จะไม่มีให้ใช้หรือมีก็ราคาแพงมาก ไม่สามารถจะนำมาใช้ในการเกษตรกรรมได้เพราะทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ให้ เพื่อนสมาชิกก๊วนโลกแตกที่เตรียมการไว้แล้วเนี่ยหาทางหนีทีไล่ไว้ล่วงหน้าเพราะเรื่องเหล่านี้นะเมื่อเกิดขึ้นแล้วมันรับมือยากมันต้องมีการเตรียมการไว้ล่วงหน้าคิดให้ไกลๆมีวิสัยทัศน์ให้มันไกลๆนะครับแล้วก็วางแผนล่วงหน้าอาจจะประมาณ 3-4 ปีด้วยซ้ำไปนะครับถึงจะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้นะครับซึ่งลุงเองก็ยังไม่พร้อมนะครับยังทำได้กระตอกกระแตะเต็มทีแล้วก็แต่ว่าที่กระตอกกระแตะเพราะว่าเบี้ยคนแก่ <laughs> นะครับมันคนแก่ไหมมันเกษียณแล้วนะมันมีรายได้ก็อาศัยรายได้จากลูกหลานเนี่ยมาช่วยพยุงนะครับแล้วก็ใช้จ่ายให้ประหยัด นะครับ เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับให้เราเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็คือโดยสรุปแล้วเนี่ยภัยธรรมชาติ ทั้งในโลกและในภายในประเทศมันก็เป็นอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องของน้ำนะครับความแห้งแล้ง เป็นหลักนะครับแล้วก็เรื่องของพลังงานซึ่งพลังงานมันก็จะแพงขึ้นแพงขึ้นนะครับต้องหาทางใช้พลังงานทางเลือกนะครับจะเป็นพลังงานจากแสงอาทิตย์จากลมหรือจากน้ำก็ต้องรีบทำแล้วแต่ว่าท่านจะอยู่ในพื้นที่ที่ น้ำลมหรือแสงแดดเอื้ออำนวยอย่างไรอย่างเงี้ยทำนองนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็เกาะกลุ่มกันไว้กับสมาชิกก๊วนโลกแตกซึ่งมี วิสัยทัศน์แล้วก็มี ความคิดในอุดมคติที่ตรงกันนะครับมันไปด้วยกันได้ไม่ขัดคอกันเนี่ยมันก็เข้ากวนเดียวกันได้นะครับเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ ต่อไป เป็นเรื่องของภัยสงครามนะครับภัยสงครามเท่าที่เป็นมาในตั้งแต่2ปีที่แล้วเราจะเห็นสงคราม ระหว่างยูเครนกับรัสเซียซึ่งเป็นสงครามเต็มรูปแบบนะครับสงครามลุงใช้คำว่าเต็มรูปแบบนะเพราะว่าคนทหารรัสเซียตัวเลข ทหารรัสเซียตายเนี่ยมัน 300,000 กว่าแล้วนะครับมัน300,000 กว่าคนไอ้บาดเจ็บมันนั่งพูดถึงนะ3คูณนะครับ ยุทโธปกรณ์สูญหายหรือสูญเสียไปเป็นจำนวนมากนับขนาดนับไม่ได้นะครับ ยูเครนก็อาจจะสูญเสียเหมือนกันแต่ว่าสูญเสียน้อยกว่ารัสเซียประมาณ 3-5 เท่านะครับ อันนี้เป็นสมรภูมิหนึ่งนะซึ่งจะยืดเยื้อไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้มันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับเพราะต่างฝ่ายต่างก็ยอมไม่ได้มันยอมไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าทาง ยูเครนเองก็ไม่สามารถที่จะสูญเสียพื้นแผ่นดินให้แก่ผู้รุกรานได้ นะครับไม่สามารถจะยอมได้ส่วนรัสเซียก็ยอมไม่ได้จริงๆเพราะว่า ลงทุนไปเยอะแล้วเนี่ยยังไม่ได้แผ่นดินของยูเครนอย่างถาวรนะถ้าถอยทัพกลับมานี่จะอธิบายให้แก่รัฐสภาและก็ประชาชนของตนเองได้อย่างไร หน่วยนี้เป็นเรื่องของการเสียหน้าอย่างรุนแรง ก็ต้องทำสงครามมันต่อไปนะครับ แต่ลุงเชื่อว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยธรรมะย่อมชนะอธรรมแล้วเราคอยดูผลสรุปนะในอนาคตนะครับส่วนสมรภูมิที่2ที่เปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยคือสมรภูมิระหว่างแขกตะวันออกกลางกับอิสราเอลนะครับ แขกตะวันออกกลางก็ใช้สงครามตัวแทนคือกลุ่มฮามาสกลุ่มฮูตินะฮิสบอลเลาะห์ ทำสงครามกับอิสราเอลโดยมีประเทศ เจ้าภาพอยู่เบื้องหลังนะประเทศเจ้าภาพหลักๆก็มีอิหร่านนะตามข่าวนะอิหร่านเลบานอนแล้วก็ ประเทศ อะไรนะ ผมก็จำไม่ได้นะ อีกอันหนึ่งนะ อยู่ในทะเลแดงอ่ะนะครับนั่นแหละ นะครับ อ้างว่าไม่ ได้ฝักใฝ่หรือไม่ได้ต้องการสงครามแต่ว่าให้กลุ่มก่อการร้ายเหล่านี้ พักพิงนะครับแล้วก็ ให้กลุ่มก่อการร้ายนี้เป็นกบฏ แต่ว่ามีการติดอาวุธแบบเต็มรูปแบบแบบกองทัพ ปกตินะครับแล้วก็เข้าไปโจมตีอิสราเอล ร่วมกับกลุ่มฮามาสต่างๆทำนองนี้ นะครับก็ยังรบกันอยู่นะแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ค่อยเป็นประเด็นหลักนะครับเพราะว่ามี ระฆังช่วยไว้คือตอนนี้แขกรบแขกนะแขกรบแขกนั่นคือแขกอิหร่านนะครับก็ไปรบกับแขกไปมีความขัดแย้งกับแขกปากีสถาน นะครับ ไปไปมามาก็เกิดความร้าวฉานกันถึงขั้นยิงจรวดถล่มใส่กัน <laughs> ทำนองนี้นะลุงก็ยังมั่นใจว่า สงครามในระหว่างแขกกับอิสราเอลจะไม่บานปลาย ในขณะที่นักวิเคราะห์ ทั่วๆไปแล้วก็บอกบานปลายแต่ลุงบอกว่าไม่นะครับเพราะเหตุไรเพราะว่าความเข้มแข็ง นะทางด้านยุทธวิธีนะครับแล้วก็เทคโนโลยีนั้น ยังเป็นรองฝ่ายตะวันตกและสหรัฐอเมริกาอย่างมากนะครับอย่างเทียบกันไม่ติด ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เป็นสงครามจำกัดเขตไประยะหนึ่ง อันนี้เว้นไว้แต่ว่ามีประเทศใหญ่เข้ามาแทรกแซงประเทศใหญ่อย่างที่ลุงว่าคือประเทศรัสเซียนะครับก็ประเทศจีนอย่างเงี้ยเข้ามาแทรกแซงช่วยเหลือกลุ่มแขกทั้งหลายให้มีความสมัครสมานสามัคคีกันแล้วลุมกินโต๊ะ อิสราเอลนะครับซึ่งก็ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่ว่าเป็นไปได้ยากนะครับเพราะอ่านเกมแล้วเนี่ยมันได้ไม่เท่าเสีย นะครับ คนที่จะมาส่งเสริมหรือ สนับสนุนพวกแขกตะวันออกกลางเนี่ยมันได้ไม่เท่าเสียนะครับ ก็ เล่นกระดานหมากนี้ต้องคิดดูดีๆหลายๆตลบนะครับ ทีนี้มันมีความขัดแย้งอีกอันหนึ่งซึ่งทำให้ สงครามมันจะไม่บานปลายมากก็คือว่า ระหว่างจีนกับไต้หวันนี่มีความตึงเครียดนะครับ เกิดขึ้นโดยมีญี่ปุ่นเข้ามาคานอำนาจของจีน ญี่ปุ่นสหรัฐแล้วก็ออสเตรเลียเนี่ยเข้ามาคานอำนาจจีนนะครับ ก็ต้องคิดให้หนักๆว่าจะทำดีไม่ทำดีการรวมชาติ ไต้หวันเข้าไปหาจีนแผ่นดินใหญ่นั้นลุงเชื่อว่า ยังเป็นในระบบสันติวิธีนะไม่ใช่ใช้สงคราม หรือใช้กำลังไปรวบรวมดินแดนไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าการใช้ สงครามเป็นตัวตัดสินนั้นถึงแม้ว่าจะชนะแต่ว่า จิตใจของคนจีนในไต้หวันก็ดีในแผ่นดินใหญ่ก็ดีมันร้าวฉาน นะครับเมื่อมีคนตายเยอะๆความเสียหายเกิดขึ้นเยอะๆเนี่ยมันจะหาความสมัครสมานสามัคคีได้อย่างไรนะครับมันก็ยากเป็นรอย bad impression รอยแผลที่อยู่ในใจนะครับลุงคิดว่า ผู้นำของจีนแผ่นดินใหญ่คงจะตระหนักในเรื่องนี้นะครับแล้วก็หาวิธีการที่มัน ละมุนละม่อมมากกว่านี้ ไม่ต้องไปรีบร้อนแล้วครับนะครับทำประเทศตนเองให้มันดีนะครับทำให้เศรษฐกิจจีนมันดีนะครับแล้วเรื่องการรวมชาติมันก็ง่ายขึ้นแล้วก็เป็นประชาธิปไตยให้มันเยอะๆหน่อยไม่ใช่เป็นเผด็จการในอย่างปัจจุบันนะ ให้มีหลายๆพรรคการเมืองแทนที่จะมีพรรคเดียวคือพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยยอมได้ไหมล่ะ ถ้ายอมได้เนี่ยมันก็รวมชาติได้ง่ายขึ้นนะ <laughs> ทำนองนี้เป็นต้นนะ เอาละเป็นเรื่องของเขานะอีกคู่หนึ่งนะครับก็ระหว่างเกาหลีใต้ก็เกาหลีเหนือนะครับซึ่งเกาหลีเหนือก็ ยิงจรวดไปขู่เกาหลีใต้ไปขู่ญี่ปุ่นเป็นว่าเล่นนะครับตอนนี้เกาหลีใต้ก็เลยออกมาสวนกลับว่า เขาจะเล่นงาน เกาหลีเหนือนะ อย่างถึงพริกถึงขิงนะครับยังไม่ลดลาวาศอกถ้าหากว่าเกาหลีเหนือยังไม่ยุติความก้าวร้าวหรือลิอ่านจะทำสงครามกับเกาหลีใต้คุณจะได้รับบทเรียนซึ่งลุงก็เชื่อว่าเกาหลีเหนือจะพ่ายแพ้ในที่สุดเพราะอะไรครับเพราะว่ากองทัพมันเดินด้วยท้องคุณมีอาวุธมากมายเพียงไรก็ตามแต่มันหลอยถ้วยนะอาวุธด้อยคุณภาพนะครับอาวุธของเกาหลีเหนือนั้นยิงพิสัยไกลได้จริง สามารถนำวิถีด้วย GPS ได้จริงนะครับแม่นยำได้จริง แต่จริงเฉพาะในกรณีที่ไม่มีสงครามต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับถ้ามีระบบมาแจมสัญญาณหรือต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์ ขีปนาวุธของเกาหลีเหนือก็โหลยถ้วยนะครับมันอาจจะบินย้อนไปตกที่อื่นก็ได้หรือเผลอๆมันอาจจะมาพัดตกที่ประเทศไทยสักลูกสองลูกก็ได้และไอ้ลูกสองลูกที่ตกประเทศไทยอาจจะติดหัวรบนิวเคลียร์ก็ได้ใครจะไปรู้ <laughs> ทำนองนี้เป็นต้นนะครับนี่แหละ คือสิ่งที่จะทำให้ เราจะไม่มีสงครามโลกนะครับในปีนี้ในปี67แต่ไม่แน่นะครับหลังจาก67 68ไปแล้วเนี่ย เมื่อเทคโนโลยีของประเทศที่เป็นเผด็จการต่างๆเนี่ยสามารถจะพัฒนาก็ขึ้นใกล้เคียง ประเทศตะวันตกให้มากขึ้นแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีสงครามโลกหรือเมื่อนะครับหรือเมื่อความแข็งแรงทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเสรี ในกลุ่มประเทศที่เป็นประชาธิปไตยมันอ่อนแอลงเพราะว่าคนภายในประเทศเนี่ยมันเห็นแก่ตัวนะครับมันไม่ได้คำนึงความถูกต้อง ในโลกนี้คุณธรรมไม่มีมันด้อยลงซึ่งก็เป็นความจริงเพราะว่าสังคมของโลกปัจจุบันเนี่ย มันเจริญทางวัตถุครับแต่ว่า ความรู้ดีรู้ชั่วความเสียสละเนี่ยมันน้อยลงทุกทีเพราะว่าทรัพยากรจำกัดทุกคนต้องปากกัดตีนถีบใช่ไหมก็ต้องดิ้นรนเพื่อตนเองก็มองผลประโยชน์เฉพาะตนเองชาติตนเองก่อนโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงความถูกต้องในเวทีโลกนะครับ นั่นแหละสงครามจะเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ภัยภายในประเทศเนี่ยนะครับลุงก็มองเห็นว่ามันจะมี เท่าที่ติดตามดูในสื่อโซเชียลนะมันจะมีภัย ระหว่าง ศาสนาเกิดขึ้นนะครับระหว่างศาสนาหนึ่งคือศาสนาพุทธเนี่ยกับลัทธิหนึ่งซึ่งเป็นลัทธิเดียรถีย์นะครับ เดรัจฉีในที่นี้หมายถึงว่ามิจฉาทิฏฐิ มันเป็นคำที่ใช้มาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับ นะ มันก็จะทำให้เกิด ความขัดแย้งความอยุติธรรมลุกลามบานปลายขึ้น จนอาจจะเกิดสงครามกลางเมืองได้ยิ่งลุงไม่รู้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่นะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ฟางเส้นสุดท้ายนะครับ อะไรจะเกิดขึ้นถ้าหากว่าบีบกันนะลุกคืบกันลุกลานทางวัฒนธรรมแบบไม่หยุดหย่อนเนี่ย มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เร็วกว่าเดิมนะครับอันนี้ตอบไม่ได้แต่ว่าให้เราเตรียมใจนะครับเตรียมความพร้อมเอาไว้เมื่อถึงเวลานั้นเนี่ย ท่านผู้เป็นสมาชิกหรือสนใจในเรื่องภัยพิบัติโลกท่านจะทำอย่างไร ให้สามารถดำรงอยู่ได้ท่ามกลางความขัดแย้งแล้วก็สามารถผดุงคุณธรรม รักษาความถูกต้องความเป็นธรรมในสังคมได้ด้วยนะครับฝากให้เอาไปคิดนะครับ แต่ถ้าคิดจะเอาตัวรอดอย่างเดียวแล้วเนี่ยมันเป็นของง่ายแต่ว่าถามว่า แล้วท่านจะเอาอะไรไปตอบ นะกับท่าน พญายมราชนะครับในหลังจากที่ท่านสิ้นชีวิตไปแล้วท่านพญายมราชอาจจะถามท่านว่า ตอนมีชีวิตอยู่ สูได้ทำความดีอะไรไว้บ้างที่พอจะเอ่ยอ้างได้ นะ ต่อแผ่นดินนี้นะครับต่อพระศาสนาต่อความถูกต้องเป็นธรรม อันนี้นะเป็นเรื่องที่สำคัญ ท่านที่ไม่เชื่อก็เรื่องของท่านนะแต่ท่านเชื่อท่านก็ทำไปเถอะอะไรที่มันพอจะช่วยเหลือให้พระศาสนาและสังคม อยู่ในความถูกต้องดีงามได้เนี่ยขอให้ช่วยกันกระทำช่วยกันปกปักรักษาพระศาสนาตามสมควรแก่กำลังสมควรแก่เหตุนะ ท่านจะได้ มีคำตอบไปให้แก่พญายมราชท่านนะครับท่านก็จะได้เมตตาพวกเราให้ไปสู่สุคติภูมินะทำนองนี้เป็นต้นนะครับ โอเค ภัยอีกประการนึงคือภัยสังคมคนแก่นะครับ ภัยสังคมคนแก่เนี่ย ลุงก็เป็นคนแก่นะ มันจะอยู่ได้อย่างไรวะในสภาวะอย่างนี้นะจะหวังพึ่งเงินดิจิตอลมันก็รอไปเรื่อยๆเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับ มันจึงจำเป็นต้องวางแผนไว้ล่วงหน้านะลุงก็จะเตือน รุ่นน้องๆลุงอ่ะ ซึ่งยังไม่ใช่เป็นคนแก่อย่างลุงนะครับหรือเพิ่งจะเกษียณพวกนี้ใหม่ๆหมาดๆเนี่ยให้ท่านเร่งนะหาอาชีพสำรอง หาแหล่งรายได้สำรอง ในระยะยาว สามารถจะพึ่งพาตนเองได้นะครับด้วยลำแข้งตนเองทำเสียแต่เนิ่นก่อนที่จะเป็นอย่างลุงนะลุงมันเหนื่อยตอนแก่ <laughs> เรียกว่าอุตสาหกรรม <laughs> ไม่ใช่อุตสาหกรรม อุตสาหกรรมตอนแก่ๆนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ เพราะว่าลุงไม่ได้ทำไว้ตั้งแต่สมัยยังอยู่ในวัยทำงานนะครับ เนื่องจากว่าลุงประเภท มีความสามารถน้อยนะครับ ไม่มีกำลังทรัพย์มาก ก็เลยต้อง ปากกัดตีนถีบตลอดชีวิตนะครับ แล้วก็ทำให้เรามีวันนี้คือวันที่เราตระหนักถึง ภัยของสังคมคนแก่ได้ดีกว่าผู้อื่นนะ ผู้อื่นที่เขามีอิสระทางการเงินแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะอยู่รอดได้นะ เพราะในจุดที่ว่าเงินทองไร้ความหมายเนี่ยนะครับ ถามว่าพวกคุณจะอยู่ได้อย่างไร แม้กระทั่งวันหนึ่งที่พวกคุณอยู่ในป่าในดงเนี่ย คุณคิดหรือว่า เงินทองเหล่านั้นจะช่วยเหลือคุณได้ เอาไปคิดดูนะ ลุงก็หวังว่า ข้อคิดวันนี้คงจะได้สาระประโยชน์บ้างตามสมควรนะครับ สวัสดีครับ